สวัสดีค่ะเพื่อนๆจินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาคุยในหัวข้อที่ว่า 8 ข้อดีชวนฟินเมื่อมีแฟนเป็นสาวรุ่นพี่นะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่สาวๆหลายคนอยากจะป่าวประกาศ แต่ก็อาจจะไม่กล้า ฉะนั้น เราขอเป็นตัวแทนของสาวๆรุ่นพี่ บอกข้อความสำคัญให้กับหนุ่มๆรุ่นน้องได้รับรู้ ว่าการมีแฟนเป็นสาว ที่มีอายุมากกว่าเนี่ยฟินขนาดไหน นี่ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ บอกได้แค่ว่ามีข้อดีหลายอย่าง ที่ใครได้หลงมารักสาวรุ่นพี่แล้ว จะถอนตัวไม่ขึ้นเลยแหละ จริงๆนะ ไม่เชื่อไปดูกันเลยดีกว่า เขาบอกว่า เพราะสาวอย่างพี่คุยสนุกกว่า เอ๊ะ อย่าคิดว่าผู้หญิงที่อายุมากกว่าจะคุยเรื่องน่าเบื่อ เป็นทางการนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย เถียงสุดฤทธิ์ เนื่องจากสาวๆอย่างเราผ่านอะไรมาเยอะแล้ว จึงมี หลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจแบ่งปัน และเล่าให้ฟัง และรู้ด้วยว่าหนุ่มๆอย่างน้องจะชอบคุยอะไร และสามารถรักษาบทสนทนาให้สนุกตลอดเวลา ที่สำคัญไม่เคอะเขินว่าต้องรอให้หนุ่มๆเป็นฝ่ายเริ่มต้นบทสนทนาถึงจะคุยได้อีกด้วยนะ ต่อไปเขาบอกว่าพี่ไม่เล่นสงครามจิตวิทยาให้กลัวเล่น ถ้าคิดจะมางอแงตั้งคำถามให้ลำบากใจแล้วก็คิดผิดถนัดเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องกังวลเลย ฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องว่าวันนี้จะต้องตอบคำถามอะไรอีกนะ ถ้าเรา กับเพื่อนเธอ ตกน้ำพร้อมกัน เธอจะช่วยใคร หรือปัญหาว่าแฟนแกล้งไปคุยกับผู้ชาย เพื่อลองใจให้หนักใจเล่นก็ตาม เพราะเราจะไม่เสียเวลากับเรื่องที่ทำให้เกิดปัญหาความรักแบบนั้นหรอกค่ะ ต่อไปก็บอกว่าสาวรุ่นพี่รู้ความต้องการที่แท้จริง ด้วยความที่สาวอย่างเราโตแล้วอะนะ ก็เลยอะ จะเข้าใจตัวเองดีว่าคนที่เด็กกว่า เข้าใจอารมณ์ที่แท้จริงของตัวเองไม่หวั่นไหวไปมา และเข้าใจว่าต้องการอะไรนอกเหนือจากความสัมพันธ์นี้ และแสดงออกชัดเจน ไม่ต้องคอยเดา และลุ้นกับอารมณ์ของแฟนสาวอย่างเราด้วยนะ นอกจากนี้พวกเราจะได้คุยเพื่อทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาดีขึ้น จะไม่ดึง ไปเศร้าดราม่าให้เรื่องแย่ลงแน่นอนค่ะ ต่อไปก็บอกว่าต่างคนต่างได้โฟกัสเรื่องที่ตนเองสนใจ หนุ่มๆสนใจเรื่องกีฬาดูบอล หรือเรื่องเพื่อนสาวอย่างเรา ก็มีเรื่องงานเรื่องอนาคตให้คิด และมีความมุ่งมั่นกับความฝันของตัวเองสูงมาก ฉะนั้นสบายใจได้สาวๆรุ่นพี่จะไม่ก้าวก่ายเวลาส่วนตัวของหนุ่มๆแน่นอน ต่างคนต่างได้โฟกัสไปที่เรื่องของตัวเองที่ชอบ หมดปัญหาเรื่องเบื่อกัน และความรักก็จะเข้มข้นได้ยาวนาน เขาบอกว่าต่อไปก็คือว่าซาบซึ้งในความสัมพันธ์ที่ได้มาในครั้งนี้ สาวๆที่ยังเด็กอยู่จะรู้สึกมีความสุขมากเวลาได้มีความรัก จนกระทั่งมันจบลง ซึ่งสาวรุ่นพี่จะไม่เป็นแบบนั้น สาวอย่างเราจะคิดก่อนทำและแคร์คนรัก เพราะเรารู้ว่ากว่าจะหาคนที่รักจริงสักคนมันยากมาก ฉะนั้นถ้าเจอใครสักคนที่ชอบจริงๆ เราจะดำเนินตามวิธีที่ทำให้ความรักนั้นคงอยู่อย่างยั่งยืน ไม่ทิ้งไปด้วยเหตุผลงี่เง่าไร้สาระเด็ดขาด ต่อไปเขาบอกว่ามักจะเปิดใจลองสิ่งใหม่ๆ ก่อนจะ ถึงจะแก่กว่าแต่สาวรุ่นพี่ชอบลองสิ่งใหม่ๆ เปิดใจได้ง่ายกว่าคนที่เด็กกว่านะจ๊ะ คบแล้วรู้สึกมีสีสัน พาหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยไปด้วยเลยแหละ ถ้าคบสาวรุ่นพี่จะได้ลองอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน และทำให้ชีวิตคู่สนุกยิ่งขึ้นด้วยไงล่ะ อยากมีแฟนแก่กว่าละซี่ ต่อไปเป็นที่ปรึกษาที่หนุ่มๆใฝ่ฝัน หนุ่มๆบางคนอาจจะชอบฉายเดี่ยว แก้ปัญหาตัดสินใจเองจนบางทีปัญหามารุมเร้าจนเกิดความเครียด ถึงแม้ที่ทำจะทำเพื่อตัวเองและคนรอบข้างด้วย ถูกแล้วที่หนุ่มๆต้องประสบความสำเร็จ แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องทำคนเดียวนี่คะ ร่วมมือทำกับคนที่ใช่ คนที่ไว้ใจได้ อย่างสาวรุ่นพี่จะทำให้ง่ายขึ้นเยอะ จากทางที่ขรุขระ พอปรึกษากันปุ๊บ เหมือนได้ไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์ขี่ข้ามไปเลยเชียวแหละ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากปรึกษาใครสักคน ประสบการณ์ที่มากกว่าของพี่สาวช่วยหนุ่มๆได้นะจ๊ะ สาวอย่างพี่ ข้อต่อไปก็บอกว่าสาวอย่างพี่ให้ได้มากกว่าการบ้านนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือการเรียนรู้การใช้ชีวิต ไม่มีคำว่าหยุดเรียน การที่ผู้หญิงข้างตัวเป็นผู้หญิงที่มีความรู้น่าหลงไหล มีความลึกลับบ้าง และสามารถทำให้หนุ่มๆประทับใจ และทำให้เซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลา เป็นสิ่งที่ผู้ชายหลายคนถามหา หนุ่มๆจะได้มากกว่าความรักความสัมพันธ์ เพราะจะ ความรู้ได้สีสันของชีวิตเพิ่มมาด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถึงจะแก่กว่าก็ไม่เห็นเป็นไร เพราะต่างอายุถึงได้เติมเต็มให้กันและกันได้ และมุมมองที่สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ด้วย สาวๆคนไหนที่แอบชอบรุ่นน้อง ก็ได้มีความหวังกันแล้ว ส่วนหนุ่มๆคนไหนที่เล็งสาวรุ่นพี่อยู่ อยากบอกว่าเลือกถูกแล้วค่ะ มามามา ออกตัวเต็มเหนียวสุด อะไรสุด ถ้ามัวแต่ลังเลอยู่ พลาดของดีแน่นอน ระวังนะคะ <laughs> ยังไงแล้วนะคะ คนที่มี ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนที่มี แฟนอายุน้อยกว่าหรือยังไงเนี่ยนะคะ จินว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราคบกันเราเข้าใจกันมากน้อยขนาดไหนมากกว่า อายุก็เป็นเพียงตัวเลขเนาะ ยังไงแล้วคลิปนี้จินก็นำมาฝาก ให้เพื่อนๆ แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ